ตอนนี้การเมืองในบ้านเรา กำลังรอลุ้น การถวายสัตย์เพื่อทำหน้าที่ของรัฐบาลอนุทินครับ แต่รัฐบาลอนุทินตอนนี้ที่กำลังขับเคลื่อนไปเนี่ย เดินหน้าไปท่ามกับ Behind the scene ในหลากหลายเรื่องราวครับ
โอ้นี่ถือว่าครม.ใหม่เนี่ย ช้ากว่าปกติ เพราะเดิมเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่มันมีเหตุ ปัจจัยหลายประการที่บางคนที่เสนอไปแล้วเนี่ยคุณสมบัติไม่ผ่านได้ข่าวถึงขั้นบางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกณฑ์ทหารด้วยซ้ำไป
มันมี behind พี่วีบางคนเนี่ยพูดง่ายๆเป็นแม่ทัพนายกองและวาดหวัง แต่การที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้อุปสรรคมาบ่งบอกว่า เดินไปไม่ได้แต่คือขุนพลหลัก
อ่ะมาดูไฮไลท์การเมืองสัปดาห์นี้
ครับ
สวเขาเรียกสวสีขาวเหรอเรียกร้องสภาสูงแสดงจุดยืนเกี่ยวกับจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อะไรนะ
นี่ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขาจี้ไปที่หัวใจของน้ำเงิน จี้ไปที่หัวใจแล้วก็เป็นสิ่งที่คนทั้งประเทศเนี่ย ตั้งข้อสังเกตและสงสัย นะเพราะให้เหมือนทำให้เหมือนเป็นเนื้อเดียวกับรัฐบาลนี่อันนี้น่าสนใจนะเกมนี้น่าสนใจ
ถ้าเอางี้นะถ้าสวนะ ไม่แก้ปัญหาว่าด้วยเรื่องเกี่ยวพันกับพรรคการเมืองเมื่อใด ประชาชนคนไทยจะเห็นเรื่องหนึ่ง สภาสูงและสภาล่าง จะเป็นสภาที่มีพรรคการเมืองเดียวกันครับ
ครับ
นั่นคือพรรคน้ำเงินครับ
แต่ทั้งที่เขาพยายามแยกส่วนนะ
ถูก
ว่าสภาสูงสภาล่างนี้ไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันแต่รัฐบาลนี้อาจจะเป็นแบบนั้น
ต่อมา
รอดูแล้วกัน จับตาการโปรดการเสนอรายการโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.ชุดใหม่ของรัฐบาลอนุทินสัปดาห์นี้
นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลซึ่งได้รับการโปรดเกล้าแล้วชี้แจงกับนักข่าวสดๆร้อนๆวันนี้
ครับ ครับ
จะพยายามเสนอชื่อครม.ทูลเกล้าให้จบภายในสัปดาห์นี้และถ้าโปรดเกล้าเสร็จถวายสัตย์แถลงนโยบายกระชับเร็วขึ้นตอนนี้พี่วีบรรดารัฐมนตรีรองนายกทั้งหมดเรียกประชุมกันทุกวันครับวันหนึ่ง3
ครับ
รอบ เพื่อ ร่างนโยบายให้เป็นรูปธรรม
รัฐบาลใหม่จับตารัฐมนตรีใหม่เนี่ยบางคนเนี่ยเป็นสายล่อฟ้า ของฝ่ายค้านที่เป็นฝั่งแดงนะเวลานี้เวลาพูดฝ่ายค้านแล้วเนี่ยเหมือนส้มกับแดงเนี่ยยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันเพราะฝ่ายเป็นสายล่อฟ้าของฝ่ายค้านฝั่งแดง
สายล่อฟ้ารอบนี้ผมบอกให้จะมี 4-5 คนครับ
ครับเสีย
ที่เป็นสายล่อฟ้าของส้ม และสายล่อฟ้า
ของแดง
ของแดงครับ
เดี๋ยวรอรายละเอียดเตรียมการแถลงนโยบายของรัฐบาลอนุทิน1นะ3พรรคการเมืองเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา256คือต้องปลดล็อกนี้ก่อน
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเพื่อไทยก็เล่นเกมเร็วนะคือจี้ไปที่จุดอ่อนจุดแข็งสำคัญจี้ไปที่จุดแข็งซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญจุดแข็งก็คือว่ารัฐบาลนี้มาเพื่อการเลือกตั้งและนำไปสู่การทำประชามติและแก้รัฐธรรมนูญแต่เพื่อไทยเล่นก่อนเลยอันนี้น่าสนใจเพื่อไทยเตรียมยื่นคำร้องสอย พรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยและนายกอนุทินอันนี้ก็ว่าไป
ตอนนี้พรรคการเมืองต้องพิจารณากันเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
ระหว่างรัฐธรรมนูญที่กินไม่ได้ กับปากท้องและปัญหาเศรษฐกิจที่ประชาชนกำลังเผชิญน่ะอะไรเป็นเรื่องสำคัญกว่า
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลที่บอกว่ามีพันธกรณีจาก MOA
Agreement เนี่ยนะ
4 เดือนเนี่ย
ครับ
ต้องทำงานอยู่เรื่องหนึ่งกระชับฉับไวแล้วเร่งเดินหน้าครับนายกอนุทินบอกว่ายังไงนะพี่วี
โอ้นี่รายชื่อจะ 100% แล้วเห็นยังขนาดวันนี้ยังไม่ 100% เลย ใช่ไหมยังไม่ได้ทูลเกล้าไปเลยแต่สัปดาห์นี้คิดว่าจะ ทูลเกล้าครม.ชุดใหม่ได้ครับ
เรียกว่ารายชื่อก็ 100% แล้วล่ะก็เหลือแต่การตรวจประวัติซึ่งมันเป็นขั้นตอน ที่ต้องปฏิบัติก่อนที่จะนำ รายชื่อขึ้นทูลเกล้า โอ้ต้องสัปดาห์นี้แหละครับ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็นัดท่านประธานรัฐสภา แล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็ทำงานเลย ร่าง
อ้าวแสดงว่าตรวจประวัติ
โปรดเกล้า ปุ๊บ นัดประธานรัฐสภาเปิดประชุมแถลงนโยบาย
ครับ
ตอนนี้ครม.อนุทิน มีครูใหญ่มาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ
ครับ
เรียกว่า เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองครับ เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองที่ทำหน้าที่ตรวจตราบรรดาคุณลักษณะของรัฐมนตรีครับ ครูปกครองท่านนี้ไม่ใช่ครูใหญ่เนวินนะ เขาชื่อบวรศักดิ์อุวันโนครับ
เห็นว่าตรวจละเอียดบ้างนะ
ตรวจละเอียดยิบครับไม่ให้ผ่าน
พี่โอจำได้ไหม
ไประคายเคืองนายกหนูอนุทินแน่นอนครับ
อย่างที่บอกคือบางคนเนี่ยเชิงกฎหมายเนี่ยอาจจะผ่านแต่เชิงจริยธรรมถามว่าเนี่ยเวลาเรามีอะไรผ่านเกณฑ์ทหารเนี่ยมีปั๊มตราชัดเจนว่าผ่านใช่ไหมแต่ถ้าตรวจพบว่าการเกณฑ์ทหารนั้นไม่ชอบหรือว่ามีขัดจริยธรรมเนี่ยหลุดไหม
ครับ โอ้ บางคนโดนว่าการหนีทหารคืออะไรเรื่องชาติ
เรื่องชาติเลยเหรอ
เรื่องชาติจิตสำนึกสำคัญที่สุดครับมันเป็นเรื่อง
อันนี้คือโฉมหน้าของก็ไม่เปลี่ยนอะไรมากแต่อยากให้โฟกัส2ตำแหน่งนี้พี่โอช่วยกลาโหม
ตำแหน่งที่โฟกัสนะครับตอนนี้หนึ่งรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเนี่ยตกลงใช่ พลตำรวจโทชาญชัยหรือพลตำรวจโท รุทธพลครับ
นี่แต่ไม่ว่าใคร จะนั่งรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมก็เป็นสายล่อฟ้าอย่างชัดเจนเพราะ ที่มาเนี่ยก็บอกสายตรงบุรีรัมย์ตรงๆเลยฮะ
เอางี้ทั้งสองคนล้วนเกี่ยวพันกับบุรีลมนิเวศ
ตรงไหม ครับ
ทั้งสองคนคือคนที่ไต่เต้าตั้งแต่สารวัตร
ครับ
เลื่อยมาตั้งแต่เดิมนะจนเป็นผู้กำกับ จนเป็นรองผู้บังคับการจนเป็นผู้บังคับการอยู่ที่นั่นครับ
ครับ
นี่คือตำแหน่งหนึ่ง ทั้งสองคนเกี่ยวพันกับทัพ กองบัญชาการภาค 3 หมดเลย
นั่นคือรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมและรัฐมนตรีช่วย
อีกคนหนึ่ง
กลาโหม
รัฐมนตรีช่วยกลาโหมตอนนี้เขาบอกเกลอแก้ว
เกอแก้ว
ไม่ได้เป็นเกลอแก้วของเพื่อนร่วมเรียนวปอนะ
ครับ
แต่เป็นเกลอแก้วของ นอหนูเนวินครับนั่นก็คือแม่ทัพดุล
นั่นไง
แม่ทัพดุลเป็นแม่ทัพนักรบเป็นคนอีสานตัวเป็นๆเลยครับ
ครับ
และเป็นนักรบ พูดง่ายๆบูรพาพยัคฆ์ที่สู้รบโดยตรงเลยและเป็นนักรบจริงๆและตอนนี้จบเกษียณใน
ครับ นี่
แม่ทัพภาคที่2
แล้วจะมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมหรือไม่น่าสนใจ2 ตำแหน่งนี้
น่าสนใจครับน่าสนใจครับ
ตำแหน่งอื่นๆก็ไปตามโผที่เห็นตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ ที่ลึกกว่านั้นคือความลับของครม.นี้ ยังมีส่วนหนึ่งที่เป็นสายตรง ลัดพันลึกประมาณกี่คนได้พี่โอ
โอ้โห
สายตรงเลย
หลายคนครับ
ครับ
ความเป็นรัฐพันลึกเนี่ยแหละครับจะทำให้ความลับเบื้องหลังในกระบวนการทำงานของรัฐบาลอนุทินเนี่ย จะเผชิญปัญหาความยุ่งยากครับ
ครับ